งามทิพย์เดือดก่อนไปช่วยใคร รีบแก้ปัญหาตัวเองก่อนจะเดือดร้อน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวฉัตรบริรักษ์ โดยมีคุณแม่งามทิพย์และลูกๆ หน่อง ธนา ภัทรและบอย ปกรณ์ น้องวันใหม่ โดยที่ผ่านมาเราจะได้เห็นความน่ารักสดใสของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง แต่ล่าสุดก็เกิดเหตุไม่คาดคิดทำให้คุณแม่งามทิพย์เมื่อเจอรูปไปแอบอ้างโฆษณาโดยคุณแม่บอกว่า เอารูปเราไปแอบอ้าง คุณกำลังทำผิดกฎหมาย ครอบครัวเราไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆ และกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย รีบเอารูปครอบครัวเราออกด่วน ก่อนจะไปช่วยชาวบ้านแก้ปัญหา รีบแก้ปัญหาตัวเองก่อนจะเดือดร้อน ขโมยรูปเขาไปใช้ก็ไม่ซื่อสัตย์แล้ว ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับช่วยกันแชร์ และต่างเข้ามาบอกว่าเห็นเยอะมาก หวั่นคนเข้าใจผิด และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ